คนโกรธย่อมไม่รู้อรรถ คนโกรธย่อมไม่เห็นธรรม ในเวลาความโกรธครอบงำ ความมืดมนย่อมมี ความโกรธย่อมทำให้เกิดความพินาศ ความโกรธย่อมทำให้จิตแปรปรวน คนโกรธย่อมไม่รู้ว่าความโกรธที่เกิดขึ้นในภายในจิตของตนว่าเป็นภัย คนโลภย่อมไม่รู้อรรถ คนโลภย่อมไม่เห็นธรรม ในเวลาที่ความโลภครอบงำ โช ความความมืดมนย่อมมี ความโลภย่อมทำให้เกิดความพินาศ ความโลภย่อมทำให้จิตแปรปรวน คนโลภย่อมไม่รู้ว่าความโลภที่เกิดขึ้นภายในจิตของตนว่าเป็นภัย ก็ขอโอกาสพระเถระนะครับเป็นตัวแทนในการ กล่าวแสดงธรรม ในเช้าวันนี้ <coughs> แล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านโยมที่ได้มาร่วมกัน ในการบำเพ็ญกุศลมีการถวายทาน เป็นต้นนะ เมื่อวานนี้อาตมาก็ได้นำเกี่ยวกับเรื่องของคนพาลมาให้โยมได้ฟังก็คือว่า เอ๊ะ คนพาลเนี่ยเวลาลักษณะเวลาเป็นคนพาลเนี่ย ในขณะนั้นจิตของคนพาลเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงเมื่อวานนี้เราก็ได้ฟังกัน แล้วก็เนี่ยเราสามารถที่จะสังเกตคนพาล ใน ลักษณะทางกายวาจาได้ยังไงเนาะเมื่อวานนี้แล้วก็ เวลาคบคนพาลเนี่ยคือแบบไหนที่เรา ไม่ควรที่จะเข้าไปคบในรูปแบบไหนเมื่อวานนี้ เราก็ได้ฟังเรียบร้อยนะ คราวนี้เนี่ยอาตมาก็ วันนี้อาตมาจะนำ เรื่องของเรื่องชาดกบ้างโยม เรื่องของชาดกมา กล่าวให้ญาติโยมได้ฟังนะ ก็คือกันหชาดกกันหชาดก ว่าโดยเรื่องโดยรวมก็คือว่าเป็นความปรารถนาที่ไม่มีโทษอยู่ก็ลองมาฟังกัน ในเรื่องนี้เนี่ยพระศาสดาเนี่ยตรัสพระธรรมเมื่อพระศาสดา ตรัสในตัดเรื่องนี้เมื่อประทับอยู่ณนิโคธารามในกรุงกบิลพัส ได้ยินว่าในเวลาเย็นพระศาสดาก็ห้อมล้อมไปด้วยหมู่แห่งภิกษุสงฆ์แล้วก็ดำเนินไปตามบริเวณวิหารนิโคธาราม แล้วก็ได้ทรงแย้มณที่แห่งหนึ่ง พระอานนท์ก็คิดว่าอะไรหนอแลเป็นเหตุแห่งการแย้ม ปกติแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าจะไม่ ทรงแย้มโดยไม่มีเหตุนะดังนั้นเนี่ยต้องมีเหตุอยู่แล้ว พระศาส จึงพอเห็นอย่างนี้เนี่ยก็เลยทูลถามพระศาสดาพระศาสดาลำดับนั้นเนี่ย พระศาสดาตึงจึงตรัสเหตุแห่งการแย้มแก่พระอานนท์ว่า อานนท์เรื่องเคยมีมาแล้วมีฤาษีผู้หนึ่งชื่อกันหะ อยู่ในภูมิประเทศนี้เป็นผู้ได้ฌานและก็ลื่นลมในฌานด้วยเดช แห่งศีลของท่านเนี่ยทำให้ภพของท้าวสักกะหวั่นไหว ต่อมาเนี่ยพระเถระจึงอาราธนาให้ท่านเนี่ยตรัสเรื่องราวที่ ที่ทรงแย้มนั่นแหละนะ อันนี้ก็คือเหตุเกิดของเรื่องราวอยู่ คราวนี้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยก็มีอยู่ว่าในอดีตการมีพราหมณ์คนหนึ่ง มีทรัพย์สมบัติแปดสิบโกฏนะ แต่ว่าไม่มีบุตรโยม จึงได้สมาทานศีลปรารถนาบุตรนะพระโพธิสัตว์เนี่ยก็เลยอ่าก็เลยได้ไปเกิดในครรภ์ของภรรยาของเขาปรารถนาบุตรแล้วเนี่ย พระโพธิสัตว์ก็ได้ไปเกิดในภรรยาของเขาในวันตั้งชื่อของพระโพธิสัตว์เนี่ยก็ได้ชื่อว่ากันหะนะเพราะว่า ท่านพระโพธิสัตว์ที่มาเกิดนะพอคลอดออกมาแล้วมีผิวดำโยมผิวดำกันหะนี่ถือว่าแปลว่าดำนะแปลว่าดำ เมื่ออายุของพระโพธิสัตว์เนี่ยครบสิบ หกปี บิดาก็ส่งไปเรียนศิลปะแล้วก็พอเรียนสำเร็จก็กลับมา บิดาจึงได้ให้แต่งงานกับธิดาที่มีฐานะเสมอกัน การต่อมามารดาและบิดาของท่านเนี่ยก็ล่วงลับดับขันไป ท่านก็ได้เป็นใหญ่เป็นผู้ปกครองในทรัพย์สมบัติทั้งหมด ทั้งหมดเลยเพราะว่ามารดาก็บิดาก็ ล่วงลับไปแล้วตัวเองก็เป็นใหญ่ อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยกันหกุมารก็คือพระโพธิสัตว์นี่แหละกันหกุมารก็ได้ตรวจดูทรัพย์ทั้งหมด ก็แล้วก็ให้คนเนี่ยนำบัญชีมา แล้วก็เห็นอักษรที่ญาติคนก่อนๆจดจารึกไว้ว่าญาติคนนี้เก็บทรัพย์ไว้ได้เท่านี้คนนี้เนี่ยเก็บทรัพย์ได้เท่านี้นะ แล้วก็จึงคิดต่อไปว่าผู้ที่เก็บทรัพย์ทั้งหลายเหล่านี้ก็ตายไปหมดแล้วปรากฏอยู่แต่เพียงทรัพย์อย่างเดียวอันนี้ก็คือเป็นเมื่อเห็นทรัพย์มากมายแต่ว่าไม่เห็นคน ผู้เก็บรวบรวมทรัพย์แล้วเพราะว่าทรัพย์ก็อยู่แต่ว่าคนที่เก็บทรัพย์ก็สูญเสียไปหมดแล้ว อืม ดังนั้นท่านก็เลยคิดต่อไปว่าคนที่จากโลกนี้ไปเนี่ยถือเอาทรัพย์ไปด้วยแม้แต่คนเดียวก็ไม่มี ทรัพย์นั้นเนี่ยเป็นของทั่วภัยแก่ภัยห้าอย่างนะนี่ท่านก็คิดแบบนี้เลย เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็มีเยอะแยะใช่ไหมโยมก็คือ ทรัพย์สมบัติที่ผู้คนหามามากมายเลย สุดท้ายเนี่ยก็ต้องจากจากโลกนี้ไป เมื่อจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยทรัพย์สมบัตินั้นมันก็ไม่ได้เป็นของบุคคลผู้นั้นแล้ว มันก็ถือว่าเป็นของสาธารณะแก่ชนรุ่นหลังต่อไปก็คือลูกบ้างหลานบ้างเหลนบ้างต่อไปใช่ไหม แล้วก็ถามว่าท่านนะไม่ได้คิดเพียงเท่านั้นโยม ทรัพย์เนี่ยมันไม่ใช่สาธารณะแก่ บุตรอย่างเดียวแก่หลานเหลนเหล่านั้นอย่างเดียวแต่ว่าเป็นสาธารณะก็คือต่อภัยห้าอย่างด้วยก็คือโจรภัย ราชภัยนะ อริภัยภัยที่เกิดจากข้าศึกคนไม่ชอบพอกันนะมาขโมยเอาไป อุทกภัยอุทกภัยอัคคีภัยอย่างนี้เป็นต้น เราก็จะเห็นว่าบางครั้งโจรก็มาลักเอาไปบ้าง มีทรัพย์สิน บางครั้งก็มีน้ำพัดพาเอาไปบ้างไฟไหม้บ้านบ้างสิ่งเหล่านี้ นะ ดังนั้นเนี่ย ก็จะเห็นว่าทรัพย์สมบัติก็ถือว่าเป็นสาธารณะนะโจรภัยเนี่ยก็ปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามีการ ขโมยกันค่อนข้างที่จะง่ายอยู่แล้ว อย่างเช่นอะไรนะสมัยนี้ธนบัตรก็ไม่เป็นก็เป็นแค่ตัวเลขที่อยู่ในโทรศัพท์ใช่ไหมก็มีการขโมยกันในรูปแบบต่างๆเกิดความเสียหายมากมาย สิ่งเหล่านั้นก็สงเคราะห์เข้าในโจรภัยนั่นแหละนะปัจจุบันนี้โจรภัยนี่ถือว่ามีเยอะมากนะ ท่านก็คิดต่อไปว่าทานเนี่ยเป็นสิ่งที่มีสาระ นะทานเนี่ยร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ทั่วไปแก่โลกมากเลยเกิดมาเนี่ย การนำร่างกายไปกราบไหว้ผู้มีศีลเนี่ยเป็นต้นเป็นสิ่งที่มีสาระ อันนี้คือ ท่านก็คิดแบบนี้เลยนะเพราะว่าร่างกายเกิดมาเนี่ยถ้าเราไม่ได้เอาไปทำคุณประโยชน์เลยไปช่วยเหลือคนอื่นเลย ก็ถือว่าเป็นรังของโลก ใช่ไหมเป็นรังของโลกก็ผุพังไปตามกาลเวลา แต่ว่าร่างกายเนี่ยเราได้อัตภาพมาแล้วแล้วก็อัตภาพที่เราได้มาเนี่ยก็ได้มาด้วย เขาเรียกว่ากุศลกรรมก็ส่ง มาให้เราเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย เมื่อเราได้อัตภาพความเป็นมนุษย์เราก็ต้องนำสิ่งเหล่านี้แหละมาสร้างคุณประโยชน์ให้กับคนอื่นนะ นี่ดังนั้นเนี่ยร่างกายปกติแล้วถ้าว่าโดย พื้นฐานแล้วเขาก็ไม่ได้เป็น สิ่งที่ มีสาระอะไรมากถ้าเราไม่นำมาเกิดประโยชน์นะอันนี้นะดังนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆถ้า เราสามารถนำมาทำสร้างคุณประโยชน์ได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีสาระขึ้นมานะ ดังนี้แล้วก็ท่านก็คิดต่อไปว่าชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่มีสาระ ชีวิตเป็นสิ่งที่มีสาระสาระได้ก็ด้วยการใช้ประพฤติปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยจะให้ทาน เพื่อถือเอาสาระในสิ่งที่ไม่มีสาระ ก็คือว่าทรัพย์สมบัติต่างๆเนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันก็ไม่มีสาระอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่ว่าจะสร้างสาระในสิ่งที่มันไม่มีสาระได้อย่างไงเนี่ย ท่านก็คิดแบบนี้นะ ดังนั้นท่านพอคิดแบบนี้ท่านก็เลย ทำการถวายทานเจ็ดวันนะเจ็ดวันแต่ทรัพย์ท่านมากโยม ถวายทานเจ็ดวันเนี่ยก็ไม่หมดนะ พอไม่หมดเนี่ยท่านก็คิดต่อไปว่างั้นก็ประกาศไปเลยว่าถ้าบุคคลไหนมีความต้องการทรัพย์เนี่ยก็ให้มาเอาที่เราเลย ท่านก็ประกาศต่อไป แล้วก็พอ ถวายทานหมดแล้วเนี่ย ท่านก็มีความคิดที่จะออกจากเมืองไปสู่ป่าเพื่อบวชเป็นฤาษีนะ ท่านก็ได้พอท่านบวชออกบวชเป็นฤาษีแล้วเนี่ยท่านก็ได้ถือเอาเสนาสนะป่าอยู่โคนไม้เป็นวัดบ้างอยู่ที่กลางแจ้งเป็นวัดบ้างแล้วก็ถือการไม่นอนเป็นวัดบ้าง อย่างนี้เป็นต้นก็คือท่านอยู่แบบอุกิจเลยท่านบอกว่าชาดกเรื่องนี้เนี่ยพระโพธิสัตว์ถือว่า ขัดเกลาตัวเองอย่างสุดๆเลยนะเป็นผู้มีมากน้อยเป็นผู้อยู่เสนาสนะป่าเป็นวัดอย่างเงี้ย คืออยู่แบบขัดเกลาแบบสันโดษสุดๆเลยนะ ท่านเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลผู้สันโดษอย่างยิ่งเลยในในการประพฤติที่ออกจากออกจากเรือนแล้วก็ไปบวชเป็นฤาษีครั้งนี้ พอมีความประพฤติข้อประพฤติหรือว่าศีลที่ดีโยมด้วยเดชแห่งศีลของท่านนั่นแหละ อ่าก็เป็นเหตุให้อาสนะของท้าวสักกะเทวราชเนี่ยเกิดอาการร้อนนะเพราะว่าเกิดอาการร้อน ท้าวสักกะก็เลยเอ๊ะก็เลยใคร่ครวญว่าเอ๊ะใครหนอแลเนี่ยประสงค์จะให้เราเคลื่อนจากที่นี้ก็เลยส่องทอดพระเนตรเห็นกันหะฤาษีนี่แหละที่กำลังเก็บผลเก็บผลไม้อยู่จึงดำริขึ้นว่าฤาษีนี้เนี่ยตบะแก่กล้าชนะอินทรีย์แล้วอย่างยิ่งยวด เราเนี่ยจะให้ท่านบรรลือสีหนาทด้วยธรรมีกถา แล้วจะให้พรก็คือ ให้พรเนี่ยก็คือว่า อ่าพูดออกไปว่าต้องการอะไรคนที่รับพรท่านก็จะ บอกว่าปรารถนาสิ่งไหนอันนี้ก็คือเป็นการให้พร ครั้นทรงดำริเช่นนี้แล้วจึงได้เสด็จลงมาโดยเร็วเมื่อจะทดลองดูว่าเมื่อเราเนี่ยกล่าวโทษขึ้นแล้วเนี่ยท่านจะโกรธหรือไม่เนี่ย ท่านก็เลยตัดพระคาถา ว่า บุรุษนี้เนี่ยเป็นผู้ดำจริงหนอย่อมบริโภคผลไม้อันดำ อยู่แล้วในที่อันดำ เราไม่ชอบใจเลยอันนี้ก็คือ ไม่ได้พูดด้วยความโกรธแต่ว่าพูดเพื่อที่จะทดลองตบะเพราะว่าได้ยินว่า เป็นบุคคลที่มีตบะแรงกล้าก็เลยอลองทักไปหน่อยว่าถ้าพูดเชิงตำหนิไปเนี่ยท่านจะโกรธไหมนะ กันหาฤาษีเนี่ยได้ฟังคำของท้าวสักกะแล้วก็พิจารณาดูทิพยจักรด้วยทิพยจักษุว่าใครหนอมาพูดกับเราพอรู้ว่าเป็นท้าวสักกะก็ไม่ได้หันกลับนะเพราะว่า อ่ามองด้วยญาณ ไม่ได้มองด้วยตาเปล่านะ ก็ไม่ได้หันกลับไปมองดูแล้วก็กล่าวพระคาถาว่าท้าวสุชัมบดีคนเราไม่ได้ดำเพราะผิวหนัง เพราะบุคคลผู้มีสาระคือศีลสมาธิปัญญาเป็นต้นในภายใน ชื่อว่าเป็นพราหมณ์ก็คือว่า เป็นพราหมณ์ในที่นี้คือเป็นผู้ลอยบาปนะพราหมณ์นี้หมายถึงผู้ลอยบาปก็ได้หมายถึงอะไรนะวรรณะพราหมณ์ก็ได้นี่ก็ต้องดูว่าเนื้อหาตรงนั้นเขาจะอธิบายว่ายังไง ตามหลักศาสตร์เนี่ยพราหมณ์แปลว่าผู้ลอยผู้ลอยบาปผู้ไม่มีบาปบางครั้งก็หมายถึงนู่นแหละพระอรหันต์ก็ได้ถ้าว่าโดยอ้อมนะ อันนี้แหละท่านก็บอกว่าไม่ไม่ใช่ดำดำคนเขาไม่ได้ดำที่ภายนอก ท่านก็พูดกลับไปแบบนี้ นะ ท่านก็อธิบายว่าถ้าบาปธรรมทั้งหลายเนี่ยมีอยู่ในผู้ใดผู้นั้นแม้จะเกิดในตระกูลไหนก็ตามนะ มีสีผิวแบบไหนก็ตามก็ชื่อว่าเป็นผู้ดำนะไม่ไม่ได้ไม่ได้ดำที่ข้างนอกหรอกนะ เพราะว่าจะเกิดในกษัตริย์ เกิดในพราหมณ์เกิดในแพทย์เกิดในสูตรหรือว่าเกิดเป็นลูกใครก็ตามนะ ถ้ามีบาปธรรมอยู่ในจิตใจคุณก็ชื่อว่าดำแล้ว อันนี้แต่ว่าถ้าตรงกันข้ามถ้าไม่มีถ้าเป็นบุคคลที่บริสุทธิ์เป็นบุคคลที่ มีจิตใจที่ดี ทำมีจิตใจที่เป็นกุศล บุคคลนั้นก็ไม่ไม่ไม่เรียกว่าดำอันนี้ก็คือเป็นคำอธิบาย เมื่อฤาษีกล่าวอย่างนี้แล้วเนี่ยจึงจำแนกประเภทของบาปธรรมที่ทำให้สัตว์เนี่ยเป็นคนดำโดยพิสดารอันนี้อยู่อีกพระสูตรหนึ่ง แล้วก็ตำหนิบาปธรรมสรรเสริญคุณของศีลเป็นต้น ท้าวสักกะทรงสดับธรรมีกถาของกันหะฤาษีแล้วก็มีความเบิกบานใจเกิดโสมนัส เมื่อจะให้พรจึงตรัสพระคาถาว่า ท่านพราหมณ์ในเพราะคำที่ท่านกล่าวไว้ดีแล้วเป็นคำที่สมควรเป็นคำที่เป็นสุภาษิตนั้น ท่านปรารถนาพรอย่างใดอย่างหนึ่งเราจะให้พรนั้นแก่ท่านอันนี้ก็คือ การให้พรนะข้อนี้ถือว่าเป็น เป็นข้อหนึ่งเลยนะที่จะทำให้เรา มีความเข้าใจที่ถูกในการให้พรนะ ก็ลองดูว่าการให้พรเนี่ยหมายถึงพระให้ อย่างเดียวให้โยมอย่างเดียวหรือเปล่าอันนี้ก็ลองไป พิจารณาดู เมื่อพระโพธิสัตว์ได้ฟังคำนั้นแล้วเนี่ยก็คิดว่าท้าวสักกะสำคัญว่าเราเนี่ยประพฤติพรหมจรรย์เพื่อความเป็นใหญ่ในชั้นท้าวสักกะเป็นแน่ เราเนี่ยจะตัดความสงสัยของท้าวสักกะในเรื่องนั้นเสียจึงกล่าวพระคาถาว่า ข้าแต่ท้าวสักกะผู้เป็นใหญ่กว่าสัตว์ทั้งหมด ถ้าจะประทานพรแก่อาตมาภาพเนี่ย อาตมาภาพให้ความประพฤติอาตมาภาพปรารถนาให้ความประพฤติตนเป็นเช่นนี้คือ อย่าให้มีความโกรธ อย่าให้มีความประทุประทุษร้าย อย่าให้มีความโลภในสมบัติคนอื่น อย่าให้มีความยึดติดในสิ่งของตน ในสิ่งที่มีชีวิตก็ตามไม่มีชีวิตก็ตาม ขอพระองค์เนี่ยจงประทานพรสี่ประการนี้แก่อาตมาภาพเนี่ย เป็นพรที่ให้ยากมากเลยนะ คือไม่ขออะไรอ่ะขอสิ่งเหล่านี้ไม่ให้มีความโกรธมีความประทุษร้ายไม่ขอให้มีความยึดติดในสมบัติตนและผู้ผู้อื่น ทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตเนี่ย ท้าวสักกะนี่ก็น่าจะ น่าจะคิดหนักเลยเนาะถ้าขอแบบนี้ใช่ไหม ปกติสิ่งเหล่านี้มันขอกันไม่ได้โยม แต่ว่าตามปกติแล้วเป็นมารยาทเมื่อมีคนให้พร ก็ต้องพูดรับหน่อยใช่ไหม พูดรับหน่อย นะ เพราะว่าหรือว่าบางครั้งท่านพูดแบบนี้ก็อาจจะเป็นเพราะต้องการที่จะแสดงธรรมให้ท้าวสักกะได้รู้ อ่า เราก็คิดได้หลายแบบนะ ต่อไปเนี่ยท้าวสักกะก็คิดว่าฤาษีนี้เมื่อจะรับพรก็รับแต่พรที่ไม่มีโทษนะ เราเนี่ยจะถามถึงคุณและโทษในธรรมเหล่านั้นจึงกล่าวพระคาถาว่าพราหมณ์ท่านเห็นโทษในความโกรธ ในความประทุษร้ายในความโลภในความยึดติดอย่างไรหนอแล ท่านถูกข้าพเจ้าถามแล้วขอจงบอกความนั้นสงสัยแล้วทำไมมันมันไม่ดีตรงไหน ความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันไม่ดีตรงไหนท้าวสักกะถาม ท่านฤาษีเนี่ยก็กล่าวกับกับท้าวสักกะว่าความโกรธทีแรกเกิดขึ้นจากความไม่อดทน ต่อมาเป็นของมากย่อมเจริญบ่อยๆความโกรธมักทำให้ติดข้องมีความคับแค้นมากเพราะเหตุนั้นอาตมาภาพจึงไม่ชอบใจความโกรธนะ ความโกรธเบื้องแรกเพราะจิตใจไม่มีความอดทนนั่นแหละ พอปล่อยให้โกรธเยอะๆเข้ามันก็จะลามขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะโกรธบ่อยๆขึ้น สุดท้ายความโกรธมีความติดข้องยังไง ก็คือว่าเมื่อไม่ได้ชำระคืนมันก็ไม่หายสักทีอันนี้ความติดข้องนะไม่ใช่ติดข้องเหมือนโลภะนะ คือถ้าไม่ได้เอาคืนก็ถ้าไม่ได้ทำคืนถ้าไม่ได้กล่าวด่าคืนไม่ได้ ว่าร้ายคืนเนี่ยคือไม่มันจะอยู่อย่างนั้นแหละมันจะข้องอยู่งั้นอันนี้คือความติดข้องของความโกรธ ต่อไปท่านก็กล่าวว่าวาจาของผู้ถูกความโกรธครอบงำแล้วย่อมเป็นวาจาหยาบนะแม้แต่จะดีแค่ไหนก็ตามแหละ ถ้าจิตใจมันหยาบแล้วก็ถือว่าเป็นหยาบทั้งนั้น ต่อมาจากการต่อจากการเปล่งวาจาที่หยาบย่อมมีการกระทบกระทั่งกัน ต่อมาก็มีการตีกันด้วยมือบ้างต่อมาก็ตีกันด้วยท่อนไม้บ้าง จนถึงการจับสัตราเป็นที่สุดความประความประทุษร้ายเกิดขึ้นจากความโกรธอาตมาภาพจึงไม่ชอบใจความประทุษร้ายนี้ อันนี้ก็คือว่าพูดให้หมดเลยนะ ทำไมถึงไม่ชอบใจความโกรธก็นี่ไงเบื้องแรกมันก็อาจจะคิดอยู่แหละแต่พอไม่หยุดเป็นไงเมื่อมีเริ่มมีมือ ใช่ไหมเริ่มมีการกระทบกระทั่งชกต่อยกันสุดท้ายเอาไม้เอาปืนยิงกันเนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็เกิดจากความโกรธทั้งนั้น ท่านก็เลยไม่ชอบใจความโกรธ ต่อไปท่านก็กล่าวว่าการปล้นการจี้เอาทรัพย์เอาเอา การปล้นการจี้เอาทรัพย์การปลอมแปลงการล่อลวงย่อมมีในบุคคลผู้ถูกความโลภครอบงำ เพราะเหตุนั้นอาตมาภาพจึงไม่ชอบใจความโลภ กิเลสเครื่องร้อยรัดทั้งหลายอันความสิเนหาร้อยรัดไว้แล้วเกิดขึ้นทางใจย่อมนอนเนื่องในอารมณ์ทั้งหลายเป็นอันมาก กิเลสเหล่านั้นมักทำให้เดือดร้อนยิ่งนักเพราะฉะนั้นเนี่ยอาตมาภาพจึงไม่ชอบใจความสิเนหา มันรัด มันลัดเวลาปล่อยกิเลสพวกเนี้ยมันลึงรัดเราทำให้เราเดือดร้อนในภายหลัง โลภะเนี่ยท่านก็เลย ไม่ชอบใจความโลภแม้แต่ความความโลภเนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องเป็นอ่าเป็นชื่อของตัณหานั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นการพูดในแง่ไหนเท่านั้นเอง แม้แต่ความสิเนหาก็เป็นชื่อของความยึดติดนั่นแหละแต่ว่าพูดในแง่แง่อีกแง่หนึ่งนะนะพูดอีกแง่หนึ่งแต่ว่าสภาวะธรรมก็เหมือนกันนะ ท้าวสักกะได้สดับคำแก้ปัญหาอย่างนั้นแล้วก็ตรัสว่าท่านกันหะบัณฑิตปัญหานี้ท่านกล่าวดีเปรียบดังพุทธลีลาข้าพเจ้ายินดีเหลือเกิน ฉะนั้นขอท่านเนี่ยจงรับพรอย่างอื่นเถิดลำดับนั้นพระโพธิสัตว์จึงกล่าวพระคาถาว่า ข้าแต่ท้าวสักกะผู้เป็นใหญ่กว่าภูตทั้งหลายถ้าประทานพรแก่อาตมาภาพเนี่ย ขออาตมาขออาพาธอันร้ายแรงอันจะทำอันตรายแก่ตบะ พึงอย่าเกิดขึ้นแก่อาตมาภาพอยู่ในป่าผู้เดียวนี้เลย ก็คือว่าขออย่างเดียวเถอะอย่าให้มีโรคเข้ามา เบียดเบียนเลยคือไม่เอาอะไรละ คือขอแค่ว่า ร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสไม่มีกิเลสแล้วก็ร่างกายแข็งแรงเท่านี้พออยู่ในป่าขอแค่นี้พอการประพฤติปฏิบัติธรรม เอาจริงๆก็ขอแค่นี้นะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกใช่ไหมเพราะว่าการประพฤติปฏิบัติเนี่ยบางครั้ง ลาภสักการะสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวกั้นเป็นตัวขัดขวางแล้วก็เป็นทำให้จิตใจเนี่ยมีความว้าวุ่นเหมือนกันนะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็ บางครั้งเราก็คิดว่ามันไม่ได้มีผลต่อจิตใจเรามากหรอก แต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยเราจะรู้อีกทีก็เมื่อมันหายไปนู่นแหละเนาะ อย่างเช่นเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอะไรนะเลี้ยงพวกสุนัขต่างๆเนี่ยอาตมาเห็นโยมเลี้ยงนะ เราก็คิดว่าเออไม่ยึดติดหรอกแต่พอมันเสียไปก็รู้สึกว่าเออมันก็จิตใจมันก็รู้สึกว่า ก็ นั่นเหมือนกันอะเสียใจเหมือนกันนะ สิ่งเหล่านี้เป็นปัญวันจักรธรรมโยมก็คือว่า บางครั้งเนี่ยมันก็อยู่มันก็แอบ เกิดขึ้นอยู่ในจิตใจของเรานั่นแหละโดยที่ว่าเราไม่ไม่รู้ตัวขณะนั้นอาจจะไม่มีสติหรือว่า เราอาจจะ ไม่ได้ไปสังเกตอะไรขนาดนั้นนะเนาะแต่ว่าเมื่อมันหายไปอะไรไปมันก็จะรู้สึกว่าเออจิตใจมันก็รู้สึก หวงเหวงอยู่นะอันนี้ก็เราก็น่าจะเจอมาบ่อยแล้วแหละอันนี้แหละดังนั้นเนี่ย ต่อไปเนี่ย ท้าวสักกะได้สดับอย่างนั้นก็ดำริว่ากันหะบัณฑิตเมื่อจะขอพรก็ไม่ได้รับพรอาศัยอมิตรเลย ขอขอแค่ความไม่มีโลภความความไม่มีความโกรธความโลภความหลงเท่านั้นแหละ อ่า รับแต่พรท่านก็เลยเลยจึงเกิดความเลื่อมใสนะแล้วก็เกิดความเลื่อมใสเมื่อทรงประทานพรอื่นอีกเนี่ยจึงตรัสพระคาถาต่อไปว่า ท่านพราหมณ์ในเพราะคำที่ท่านกล่าวไว้ดีเนี่ยเป็นสุภาษิตอันสมควร ท่านเนี่ยปรารถนาอันใดข้าพเจ้าจะให้พรนั้นแก่ท่านก็ให้อีกสักครั้งหนึ่ง แม้พระโพธิสัตว์เมื่อจะแสดงธรรมแก่ท้าวสักกะจึงกล่าวคาถาสุดท้ายว่า ข้าแต่ท้าวสักกะผู้เป็นใหญ่กว่าสัตว์ทั้งปวงถ้าจะประทานพรแก่อาตมาภาพเนี่ย ขอให้ กายวาจาใจของอาตมาภาพอย่าเข้าไปกระทบกระทั่งใครๆ เพราะอาตมาภาพต้องการสิ่ง เพราะเหตุที่อาตมาภาพต้องการสิ่งที่ไม่ใช่ประโยชน์เลย ก็คือว่า อย่าให้ เราเนี่ยอย่าให้สิ่งที่ไม่ใช่ประโยชน์เป็นปัจจัยให้เราเนี่ย ไปทำร้ายบุคคลอื่นทาง กายวาจาเลยนะอันนี้แหละก็คือท่านปรารถนาสิ่งเหล่านี้ สิ่งทั้งหมดที่ท่านขอเนี่ยก็ไม่มีใครทำให้ได้หรอกโยมนะแต่ว่าเป็นอาจจะเป็นเพราะเหตุผลที่ท่านต้องการที่จะแสดงให้ท้าวสักกะได้ฟังว่า เรามาประพฤติธรรมไม่ได้อาไม่ได้ต้องการอามิสไม่ได้ต้องการที่จะเกิดเป็นเทวดา นางฟ้าอะไรแต่ว่าต้องการที่จะฝึกตนจริงๆ เพราะว่าท่านเนี่ย ก็มีทรัพย์สมบัติมากมายใช่ไหม ก็หลีกออกมาเนี่ย ยังมีท้าวสักกะมาให้จะมาให้ของอีกใช่ไหมเออมันก็มันก็ขัดแย้งกันเพราะว่าต้องการที่จะฝึกตนให้เป็นบุคคลผู้สันโดษโยม ความสันโดษเนี่ยก็คือความยินดีตามมีตามได้นั่นแหละ ถ้าเอาความหมายนี้คนรวยก็สันโดษแบบคนรวยคนจนก็สันโดษแบบคนจน ความสันโดษเนี่ยมันทำให้เราไม่เดือดร้อนนะ ถ้าเดือดร้อนแล้วแปลว่าเราไม่สันโดษแล้วเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของกัณหชาดกนะวันนี้อาตมาพูดเร็วหน่อยเพราะว่าเขา มีการสวดเกี่ยวกับเรื่องมาติกาด้วยอันนี้ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่านโยมที่ได้มาร่วมกันทำบุญทำกุศลในวันนี้ก็ขอให้บุญกุศลที่ญาติโยมได้ทำในอดีตก็ตามในวันนี้ก็ตามเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญในโลกนี้โลกหน้าและได้รับประโยชน์สูงสุดคือบรรลุมรรคผลนิพพานทุกคนทุกท่านเทอญ
นิมนต์พระ